หรือบางคนก็ เหมือน อยู่ไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็จะถูก ลูกหลานตะคอกใส่บ้าง หรือเราเอง ทุพพลภาพบ้าง นี่คือเป็นเรื่องของ ชีวิตแต่ละคนที่มันมีต้นทุนไม่เท่ากันแล้วก็ กรรมผลวิบาก ของแต่ละคนก็จำแนก ต่างกัน แต่ทั้งหมด ใจเรา ที่มีชีวิตอยู่ก่อนจะจากโลกนี้เราอยู่ด้วยความอึดอัด อยู่ด้วยความสบายใจหรืออยู่ด้วยความทุกข์ หรือว่าอยู่แบบเฉยๆตรงนี้โยมต้องไปกำหนดเองนะ เพราะว่าเงินมันก็ให้เราได้ในจุดที่มันให้ได้ แต่จุดที่ให้ไม่ได้เราจะต้องไปรักษาหรือไปทำให้จิตเรา มีที่อยู่มีที่พึ่งมีที่อาศัย สำคัญนะถ้าไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่อาศัยเนี่ยสองคำนี้มนุษย์ อยู่ลำบาก อยู่ยากและมีแต่ทุกข์ ฉะนั้นใครที่มีที่อยู่อาศัย ก็ ทางร่างกายก็จะเบาลง แต่ถ้าไม่มีที่พึ่ง ชีวิตจิตใจเนี่ย มันก็เคว้งคว้างล่องลอย อาตมามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ มีแนวทางปฏิบัติมีคุณศีลคุณธรรม แล้วก็มีจาคะคือการสละแบ่งปัน ไม่ให้ความตระหนี่มาเป็นข้าศึกดึงรัดจิตให้ติดอยู่กับ ชีวิต ที่ไม่เที่ยง ฉะนั้นเรามัวแต่พะวงมากเกินชีวิตเรามันก็อยู่ไม่มีความสุข ก็พอดีนะโยมพอดีสมควรนะ สาธุ
จ้ะ
เอาเข้าไป เดี๋ยวเอาไมค์ออกมานะเดี๋ยว ก็ดีสู้ไป
จ้ะ
ทำอะไรได้ก็ทำไป
จ้ะ เอาเดี๋ยวจะสอยมะม่วงให้
เดี๋ยวนี้มีมะม่วง
เดี๋ยวไปเอาไอ้นุ่น
เอาไป
ตะกร้อบ้านนุ่นก่อน
เอาประพัด
เดี๋ยวไปเอาตะกร้อบ้านนู้นมาสอย
เอาข้าวเยอะไหมเดี๋ยวเตรียมไปเรียบร้อย
เดี๋ยวค่ะ
เอาเลย สมควรเวลานะโยมนะเดี๋ยวเอาข้าว
ไม่ให้ดูยาย
ฮะ
ก็เดี๋ยวจะคุณดูไหมใส่มะม่วง
สอยมะม่วงแล้ว
ค่ะ มะม่วง
โยม
มะม่วงเยอะจัง
เอา ขยายดูขยายภาพโยม มีแถมให้โยมดูวันนี้มีการสอยมะม่วง <laughs> เอาไปทำน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้ม พอบอกมะม่วงโยมเปรี้ยวปากไหมน้ำลายไหลเลยละแล้วบอกมีน้ำจิ้มด้วยโอ้โห คือน้ำลายเครือกเครือกเครือก แต่เมื่อกี้พันธุ์ที่โยมก็บอกเราไม่เคยได้ยินนะพันธุ์ นะ อ๋อนี่มาดูนี่เขาแช่อ๋อ นี่เขาแช่ข้าวนี่อันนี้นี่เป็นข้าวเปลือกลอยข้างบนส่วน มันก็เป็นข้าวเปลือกหมดนะ แต่ว่าที่ลอยมันเบามันไม่มีน้ำหนัก มันเป็นอย่าไปต้องเขา อย่าไปโคนเขาเสีย สูตรเขาเป็นยังไงเราไม่รู้นะ เราไม่รู้ ในปลาที่บอกให้เขาโยงให้เขาไปปล่อยซะ อ๋อเนี่ย ปลานี่มันดิ้นตึ๊ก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  น้ำเขียวแล้วดิ นี่ก็เป็นป่าเป็นสวนนะนี่ อันนี้ปลาเงินดิ้น ถ้าเราถูกขังเราก็ทุกข์นะเนี่ยดูน้ำเขียวมาแล้ว เนาะน้ำเขียวน้ำกระเพื่อม มีปลา
เขียวอยู่ได้ไงลูก
ฮะ
น้ำมันเขียวแล้ว
ก็บอกไง
เขียวเข้ม
เราก็สงสัยว่าทำไมงูมันอยู่ในดินได้มดอยู่ในดินได้ก็เพราะกรรมวิบากเขา ปลาเขาก็อยู่อย่างนี้ ก็ไม่ต้องเยอะหรอกเอาสักเข่งก็พอ <laughs> เกรงใจ โยมก็ตาโตแล้วว่าเข่งเนี่ย เอานิดหน่อยพอโยมประพาสไปสอยเองไป ถอยเองไป
สอยเอง สอยเองสิผู้ชาย
เอาไม่ต้องเยอะหรอกเอาสัก
ตะกร้อมันรั่วเนี่ย
10-20 ลูกพอแล้ว
เลยอ่ะ
รีบถอย ก็ไม่ต้อง
ตะกร้อมันรั่ว
เอามา
มะม่วงพันธุ์อะไรนะแม่
เอาถุงวางข้างล่างถุงวางข้างล่าง
แม่มะม่วงพันธุ์อะไรคะ
ม่วงอะไร อะไรอะไรนะยายหนุ่มม่วงอะไรนะ ลูกทอรี่
ไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะแม่
เคยเรียกกันอย่างนี้เนี่ย
เอา
มาเอาใส่ข้าวเม่า
แต่ไม่ได้ตรงพวงนั้นพวงใหญ่ลูกใหญ่
อะไรอะไรนี่
นี่ ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ตะกร้อมันรั่ว
เอาตะกร้อรั่ว
เดี๋ยวหนูจะเอาข้าวเม่าไปให้
เกรงใจยัง เอาไป
นั่น
เดี๋ยวอีกพวงนึงก็พอแล้วเกรงใจ <laughs> กลัวเขาไม่ให้เราเกรงใจเขาเอาอีกพวงก็พอแล้ว
มะม่วงเชอรี่เหรอ
เอา ลูกใหญ่ไม่เอาไปเอาลูกเล็ก
เออ
ไอ้นี่ ลูกใหญ่ๆมี โอ้โอ้รั่วพอแล้วไปแค่นี้พอแล้ว พอแล้ว
แม่ครับไปไหนเดี๋ยวดูนะเจ้าคุณเดี๋ยวดูแม่เขาก่อนนะ
พอแล้ว
ป้า
เอาสิ
ป้าไปไหนป้าไปเอาข้าวเม่า
ฮะ
ไปดูข้าวเม่าป้า
เฮ้ยนี่ข้าวเม่าอยู่นี่
ไหนเป็นยังไงแม่
อ๋อเอาพอแล้ว
อ๋อ
ใช้กากหน่อยนะมันกากมันมีเนี่ย
อ๋อ มีข้าวเม่า
กากมัน
แล้วเวลาไปกินยังไงต้องไปล้างไหม
ไม่ต้องล้างค่ะ ไปไซแล้วก็ทีนี้เขามีน้ำเกลือ
สามารถ ต้องไปล้างไหม
ไม่ต้องล้างไซไอ้กากออกเนี่ยกากมันมีค่ะ
อ๋อไปทำกากออกพอแล้วอ๋อทำกากออกนะ
ค่ะ
โอเคได้แล้วไป
ไซกากออกแล้วก็ตอนนี้ก็น้ำเกลือนะน้ำเกลือแล้วก็พรมแล้วก็มะพร้าวคลุก
เอา หมดแล้วนะ เอาพอแล้ว
ทำได้
เอาสาธุสาธุ
ไปแล้วนะแม่นะสวัสดีจ้ะ
จ้าจ้าโชคดีค่ะโชคดีหลวงพ่อ
เดี๋ยวให้โยมเพิ่มอีกสัก 3,000 ไป 3,000 ไว้ใช้นะ
จะให้แม่ 3,000เพิ่มขึ้น
จ้า จ้า
3,000 ค่ามีน้ำใจจะได้ทานบารมีต่อ
ใส่กากหน่อยนะคะ
ค่ะ
ให้โยมอีก 3,000 ไป โอ้แต่เยอะนะมะม่วงไม่ใช่น้อยๆนะ
จ้า ติดเยอะแต่มันจะ ไอ้ ลอกหรือเปล่า
ฮะ
ก็ลอกมันมากินเรื่อย
ลมมาทีก็ร่วงทีนึง
ใช่ลงมาก็ลูกเล็กๆก็ร่วง
พันไม่เคยได้ยินนะพันนี้แต่ถ้าจะมาดูมันเหมือนเป็น มะม่วงเบาแต่
มันก็ไม่เบา
อ๋อ
เพราะเป็นไอ้น้ำดอกไม้มันจะเบากว่า
ไม่ชื่อ
น้ำตาลฝักกระบอก
หรือว่า
เขาเรียกอย่าง
มะม่วงป่าแล้วมันหวานไหมล่ะเวลาสุก
หวานค่ะเวลาสุกแล้วมันหวานหอม
เหรอ เอาเงินให้โยมมาเลย 3,000
แม่ให้แม่เพิ่มอีก3,000นะคะ
ขอบนะคุณค่าขอหลวงพ่อค่ะ
สาธุไปแล้วนะสาธุ